สวัสดีครับผม เศร้า เศร้าครับ เอา โอ้ ลุกครับลุก โอ้ งาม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 ครับตัวนี้ครับ เศร้าห่วงเหรอไม่ได้กิน 3 2 1ไป โอ้ยพี่น้องขึ้นฐานจุด 2ครับ
นี่คือภูมิปัญญาของช่าง ทำบั้งไฟนนอะไรนะครับ บั้งไฟจุดชนวนทั้งหัว
ขึ้นฐานจุด
เดี๋ยวขอบคุณทางท่านผู้ใหญ่สุทัศน์ กันแก้วพร้อมแม่บ้านของเพิ่นครับผู้ใหญ่จิรพร ปีนี้เพิ่นสนับสนุนประเพณีมา 10,000 บาทพร้อมน้ำอีกหลาย <laughs>
ชุดที่2ครับ เจอ3บัง
อ๋อเป็นหยังครับ เพิ่นบ่ให้ก็บ่ว่าหยังดอกเก็บไว้เพิ่น กุญแจเพิ่นกุญแจสองดอกยี่ห้อใดล่ะ
ตลาดหุ้นวุ่นวายอีกรอบแล้วครับ
ครับขออนุญาตครับผมในการบังไฟพร้อมทีมงานพร้อมพี่น้องนาฐานพร้อมนะครับ
จุดนี้
ทำการจุดชนวนเป็นที่เรียบร้อยขอให้ทีมงาน A35 น้องอลิน สร้างสรรค์โดยปอเบิกฟ้าจงโชคดี
บังสายมือครับ บังสายมือจุดแล้วพี่น้อง
ทีมงาน จากตำบลเบิดรัตนบุรี ปอเบิกฟ้า ไปลูกไป แน่นอน
เอ้ย
มัดเด็ด
ไปสุด
คำใหญ่นะครับบังนี่คำใหญ่เหลือเกิน แน่นอนของเพิ่นนะการเดินทาง โยกลูกโยกไว้ แน่แน่แน่ โอ้ยคือโน้มลงมาต่ำแต่ละพ่อ เบรกลูกเบรกเอ้ยเสียหายบ่นี่เสียหายบ่โอ้ยนาน เลขไหนล่ะนี่ เบิ่งกันลุ้นกันครับ กล้าตอนนี้70ผ่านไป เบิ่งกัน โอ้ยคือเบาแท่บานนี่ ทำยิงเบา80ผ่านไป ยิงต่ำยิงเบาบังไฟไปถือทิศทางนะครับ90กับผ่านแล้ว ว้าย เลยเรียกร้อยของเพิ่นตัวนี่ นะฮะ ร้อยผ่านไป อ้าว คุณครับเบิ้งอ้าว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 หาง มาแล้ว10ผ่านไป ตามลงมา115 115คะแนน การเจริญ บวกสอสนม ฮะ บวกเข้าไป บวกนครพรามนะ อบต.คำผงนะครับบังต่อไป A33 ไปลูกไป
ว่าเข่าอีกแล้วเหรอ
หาตัว เอ๊ะ หา
เตาครับพี่น้อง
เอา เปิด บังไฟเพิ่นหางน้อยเด้อขันว่างได้นะ <laughs> นาน ปุด ปุดอ้าว อ้าวทลา เป็นลักษณะบังไฟสำรวจโลกนะครับในธรรม เอาเบิ่งกันลุ้นกันไป เบิ่งกันลุ้นกันครับเบิ่งกันเบิ่งกัน
เห็นด้วยพี่น้อง
เลขร้อยนี่เบิ่งกันนะครับ
ลงแล้วครับ ไฟเจเลยครับ
เลขร้อยเบิ่งกันเป็นลักษณะบังไฟวน70ผ่านไป เบิ่งการเบิ่งการทิศเบิ่งการ
ใส่แล้วร้อยได้อยู่
80ผ่านไปว้าย บ่เมียนหมานของเพิ่นละบ่นี่หัวสู่ล่มละนี่90ผ่านไป ว้ายว้ายว้าย ฮะ100ผ่านไป ตามลงมา110คะแนน110นะครับฟังต่อไป A40 ลูกดาวเหนือนะครับ
ยี่ถอยยี่ถอย
A40 ลูกดาวเหนือ จุดชนวนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เพียงยี่เพียงยี่
A40 ลูกดาวเหนือ ไปลูกไป ลูกดาวเหนือ เด่นพอปานกันครับ ปักคอถือทุบหัว ฮะ ลูกดาวเหนือ เบรกจ้านั่น องศาเป็นจะไดองศา เป็นตะหมานบอล่ะ50ผ่านไป ก็ได้เราเรียกว่าเดี๋ยว ฮะ46บ่26โอ้ย70ผ่านไป เข้าช่องพอดีเลย ตามลงมาอีก80คะแนน